สำหรับ ซี เพค คือวิตามินซีเป็นวิตามินที่ร่างกายขาดไม่ได้วิตามินซีของ ซี เพค ของเราเป็นวิตามินซีที่สกัดมาจากผลส้มนะคะมีส่วนประกอบของ ไบโอฟลาโวนอยด์ที่สกัดมาจากเปลือกส้มคือช่วยต้านมะเร็งอย่างเช่นมะเร็งในลำไส้ นะคะถ้าใครที่กินซีเพค มันจะป้องกันการเป็นมะเร็งการเป็นเนื้องอกในลำไส้เลยนะคะเรามีเพคตินจากกาก ของส้ม เพคตินตัวนี้จะทำหน้าที่คอยดักจับและขจัดสารพิษที่อยู่ในร่างกายเพราะฉะนั้น ผู้หญิงทุกท่านคะ ผู้หญิงจะกลัวที่สุดคือการเป็นฝ้าและเป็นกระใช่ไหมคะนั่นคือสารพิษทำร้ายเนื้อเยื่อของเซลล์เราค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณกินซีเพคทุกวันวันละสองเม็ดมันจะคอยดักจับสารพิษป้องกันการเป็นกระและทำให้สร้างคอลลาเจนที่ผิวการสร้างคอลลาเจนที่ผิวนั่นเหมือนกับคุณกำลังรดน้ำต้นไม้ทุกวัน กระถางต้นไม้สองต้นต้นหนึ่งรดทุกวันกับอีกต้นหนึ่งไม่รดน้ำ ต้นไหนจะเขียวคะ
ต้นที่รดน้ำ
ใช่แล้วคุณลดหรือยังคะ ลดทุกวันหรือเปล่าคะนะคะคุณจำเป็นต้องมีการเสริมคอลลาเจนก็คือกินซีเพคนะคะและซีเพคของเรายังช่วยสร้างคอลลาเจนที่ตาป้องกันคนอายุสูงวัยนะคะเป็นต้อค่ะ นะคะและซีเพคของเรายังสร้างเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันการเป็นหวัดค่ะเด็กให้กินหนึ่งเม็ดผู้ใหญ่ให้กินสองเม็ดถ้าใครที่เป็นภูมิแพ้ควรจะกินสี่เม็ดถึงหกเม็ดต่อวัน นะคะ และอย่างหนึ่งซีเพคยังช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดด้วยนะคะต่อไปค่ะอีกตัวหนึ่งที่มีความจำเป็นนั่นคือกรดไขมันจำเป็น ตัวนี้ร่างกายขาดไม่ได้เลยนะคะ คือโอเมก้าค่ะโอเมก้าสามก็จะเป็นกรดไขมันจำเป็นที่ช่วยทางเยื่อหุ้มสมองเราถ้าใครขาดคนนั้นจะมีอาการเป็นไง สมอง โรคอะไรคะ โรคอัลไซเมอร์ขี้หลงขี้ลืมนะคะใส่แว่นตาก็ยังลืมว่าตัวเองใส่แล้วยังหาแว่นตาอยู่บางคนนะคะยังมีอาการแบบนี้ก็มีนะคะถ้าเป็นนักศึกษาเป็นที่คนที่พ่อแม่ไม่เคยให้ลูกกินปลายังขาดสารอาหารพวกกรดไขมันจำเป็นเพราะนั้นเด็กก็จะไม่ค่อย ความจำไม่ดีเรียนไม่เก่ง นะคะเรียนไม่เก่งนั้นถ้าอยากให้ลูกฉลาดก็ควรจะซื้อโอเมก้าให้ลูกทานถ้าใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะให้คุณพ่อคุณแม่ทานคุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่หลงทางกลับบ้านถูกนะคะ ค่ะแล้วเราก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่ง ตัวนี้กำลังจะมาสเต็มกาดค่ะสเต็มกาดเป็นตัวที่ไปฟื้นฟูร่างกายเป็นสาหร่ายสามสีสีเขียวสีน้ำตาลสีน้ำเงินซึ่งจะเป็นสาหร่ายที่ช่วยต้านพิษแล้วก็ไปกระตุ้นให้ไขกระดูกเราสร้างสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์เราเกิดมา เราก็จะมีสเต็มเซลล์ในร่างกายแต่การที่เราใช้สเต็มเซลล์หมดเราไม่เคยไปเสริมไม่เคยไปสับไม่เคยไปเติมเลยมีแต่ใช้อย่างเดียวเพราะร่างกายเราขาดร่างกายก็เสื่อมจึงทำให้เราแก่เร็วนะคะจึงทำให้เราป่วยเป็นโรคตัวนี้มันจะไปกระตุ้นให้ไขกระดูกเราสร้างสเต็มเซลล์คุมเซลล์เป็นล้านล้านเซลล์ในร่างกายไม่ให้เสื่อมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กิน ขวดนี้เนี่ยติดต่อกัน สามถึงหก เดือนคุณก็จะไม่ป่วยเป็นโรคแล้วก็จะแก่ช้าลงอยากกินไหมคะ
อยากกิน
เคาน์เตอร์มีขายนะคะ ค่ะและเรายังมีกลุ่มฟื้นฟูนะคะนะคะยังมีตัวโคโลเพกก็คือในกลุ่มลำไส้ใครที่มีอาการท้องผูกแล้วก็ชอบดื่มเหล้าแอลกอฮอล์ต่างๆเราก็จะมีตัวที่ขจัดสารพิษจุลินทรีย์แบคทีเรียพยาธิในลำไส้ใครที่มีอาการก็คือใบทองผู้หญิงใบทองใบทองมีอาการเป็นไงนะ อาการเป็นไงหงุดหงิดขี้โมโหอาการวูบวาบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเมโลฟอสนะคะส่วนไฟโตเพกก็คือกลุ่มคนที่เป็นโรคแล้วนะคะโรคมะเร็งโรคภูมิแพ้ทำไมเราเป็นภูมิแพ้เพราะขาดความสมดุลในร่างกายเม็ดเลือดขาวในร่างกายมากจนเกินไปเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะเพราะถ้าเม็ดเลือดขาวมากมันก็จะทำให้ร่างกายมีการผลิตเม็ดเลือดขาวมากจึงทำให้เราเป็นภูมิแพ้ต่างๆเช่นภูมิแพ้อากาศภูมิแพ้อาหารต่างๆนะคะและยังก่อเกิดโรคมะเร็งด้วยนะคะเพราะเราก็จะมีตัวไฟโตเทคเป็นตัวเสริมภูมิคุ้มกันใครที่เป็นเบาหวานเราก็จะมีคาร์โบโทนนะคะสำหรับตัวเกี่ยวกับลดน้ำหนักเราก็จะมีแทนกับโทนการที่คนเราอ้วนเพราะอะไรคะกินมากไม่ค่อยออกกำลังกายเพราะฉะนั้นการที่เราต้องการลดน้ำหนักเราก็จะมีตัวที่ส่งเสริมให้เราก็คือทำให้เรากินน้อยลงแล้วก็กลางคืนก็จะมีตัวกระชับสัดส่วนให้เรามีสัดส่วนที่กระชับขึ้นนะคะและเรายังมีที่ใช้ประจำวันก็คือกาแฟ ใครบ้างที่ดื่มกาแฟ นะคะตอนนี้เรากำลังมีกาแฟสำหรับผู้ชายด้วยนะคะสนใจไหมคะนะคะเขาบอกกินวันละซองอย่าให้เกินสองซองจะทำให้อารมณ์ของผู้ชายนะคะกลับคืนมาใครที่ไม่ค่อยคิดไม่ค่อยทำการบ้านอ่ะผู้ชายคนไหนที่ไม่ทำการบ้านก็ขยันทำการบ้านขึ้นนะคะต้องลองดูนะคะว่ามันก็จะเป็นสมุนไพรแล้วก็เราก็จะมีสำหรับผู้หญิงนะคะบีไซนะคะบีไซจะเป็นสมุนไพรที่มาจากไต้หวันนะคะตัวนี้จะเหมาะกับผู้หญิงที่ผู้หญิงจะมีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติน่าจะไม่ค่อยใส่ถ้าเลือดลมเราไม่ดีมันจะส่งผลไปที่ผมผิวเรานะคะเพราะฉะนั้นบีไซก็จะเหมาะกับผู้หญิงที่ต้องการหน้าใสต้องการฟิตกระชับแล้วก็อก firm ค่ะนะคะลองทานดูนะคะและสบู่ก็จะเป็นสบู่สมุนไพร ตื่นเช้าต้องแปรงฟันไหมคะ
ต้องแปรง
ค่ะเราก็จะมียาสีฟันที่ทำให้ฟันเราสะอาดนะคะและยังรักษาเหงือกฟันทำให้เหงือกฟันแข็งแรงด้วยนะคะและก็จะแจ้งข่าวดีสำหรับเรามีสินค้าตัวใหม่ที่สดๆร้อนๆนะคะวันนี้พี่จินนี่ก็ได้เทสแล้วก็คือเป็นกลุ่มที่ช่วยกระชับนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยเรากินแล้วเราก็ต้องส่ง ช่วยเสริมภายนอกด้วยนะคะจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า water boost นะคะที่ช่วยยกกระชับผิวแล้วก็ถ้าใครที่พอมีลูกแล้วนมเราเริ่ม หย่อนยานแล้วอยากให้นมกระชับเราก็ต้องคอยตบตัวเองหน่อยๆก็ต้องใช้ครีมช่วยนะคะถ้าหน้าท้องเราหย่อนหรือว่าหน้าท้องเราเริ่มมีไขมันลายเราก็จะมีครีมที่ช่วยนะคะให้กระชับขึ้นนะคะถ้าใครสนใจตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปติดต่อที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วก็ซื้อสินค้าได้เลยตอนนี้ Aragon ของเราจะมีสินค้าตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะส่งเสริมการขายให้ทุกๆคนนะคะเป็นไงสินค้าน่ากินไหมคะ นะคะขอให้ทุกคนอย่าเชื่อพี่จินนี่ นะคะ ตัวคุณต้องเชื่อตัวเองว่ามันดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจสมัครซื้อใช้ก่อน ถ้าคนซื้อใช้แล้วคุณ มีความเชื่อว่าสินค้ามันดีและคุณก็ไปบอกต่อคนอื่น มันก็จะสามารถขยายเครือข่ายทำให้คุณมีรายได้เกิดขึ้นอย่างที่ตัวดิฉันทุกวันนี้จากการผลลัพธ์จากการใช้สินค้านั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมีถ้าใครที่อยากมีรายได้อยากรู้ว่ารายได้ของ Aragon เขาบอกว่าอุ้ยแผน Aragon มันสุดยอดมากเลยมันจ่ายเยอะมากเลย อย่าเชื่อคนอื่นนะคะวันนี้คุณต้องพิสูจน์ว่าแผนของ Aragon ทำรายได้ให้ทุกท่านอย่างไรอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้
อยากรู้ใช่ไหมคะเดี๋ยวฟังวิทยากรอีกท่านต่อไปวันนี้พี่จินนี่ก็ขออวยพรปีใหม่ก่อนละกันนะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านปีใหม่นี้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้ทุกท่านคิดหวังสิ่งใดนะคะขอให้ได้สมหวังนะคะสิ่งที่ตัวเองอยากได้อยากได้เงินแสนล้านก็ได้แสนล้านค่ะนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกๆด้านสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเดนิ